สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูDK อีกแล้วจ้า มื้อนี้หลังเลิกงานแล้ว มื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องมาตลาดนัดพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมีตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ มีทุกมื้อแหละจ้ะ แต่ว่าบ่ว่างมา มื้อนี้ข้างนอกมันหนาวแฮงพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ได้เข้ามาเบิ่ง บ่ได้เข้ามาซื้อของดอกพี่น้อง เข้ามาเบิ่งซื่อๆ เข้ามาถ่ารถเมล์จ้ะพี่น้อง นั่งถ่ารถเมล์อยู่ ถ่ารถเมล์อีกประมาณ 20 นาทีรถเมล์มาพี่น้อง รถเมล์มา 20 นาทีนี่ก็โดนเด้อพี่น้อง นานแล้วก็มันหนาว ถ้าเกิดว่าความหนาวมันเข้ามาในเนื้อของเรา มันสิเฮ็ดให้ปวดกระดูกจ้ะพี่น้อง ปวดกระดูก ปวดกระเดี่ยวจ้ะ มาดามก็เลยเข้ามาหลบในร้านตลาดนัดเพิ่นอีกก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเอิ้นตลาดนัดจ้ะพี่น้อง ตลาดนัดขายของเก่าจ้ะ อันนี้เป็นร้านมือสองเนาะจ้ะเนาะ เป็นตลาดนัดร้านมือสองจ้ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ข้ามเวลา ถ่ารถมาจ้ะพี่น้อง ถ่ารถมา ถ่าข้างนอกบ่ไหว มันหนาว ถ้าหนาวแล้วก็มันก็ปวดนะพี่น้อง ปวด ปวด เพิ่นเอิ้น นี่ล่ะ ที่เพิ่นเอิ้นว่าหนาวเข้ากระดูกดำ ถ้าความเย็นความหนาวมันเข้ากระดูกแล้วมันเจ็บ มันปวดพี่น้อง ปวด ปวดทรมานจ้ะ เข้ามาในนี่ก็มีความอุ่นความร้อนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ พาพี่น้องเบิ่งของ ข้อยมาเจอของอย่างหนึ่ง ข้อยสิให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้าพี่น้อง ของเล่นลูกผัวข้อยหลายหลาย อันนี้ของที่ข้อยถ่ายมาให้เจ้าเบิ่งนี่ อันนี้ของผัวเด้อ ของผัวข้อย มาก็ถ่ายทอดจนว่าถึงลูก พี่น้อง มีเบิดคู่อย่างคู่แนวเลย เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดคลิปให้เจ้าเบิ่งว่ามันหลายส่ำใด พี่น้อง เพิ่นขายตัวละ 15 โครนพี่น้อง เดี๋ยวข้อยกลับไปฮอดบ้านข้อยสิอัปเดตคลิปให้เจ้าเบิ่งเด้อ ข้อยสิอัปเดตให้เบิ่งพุ้นน่ะ ตัวละ 15 โครน 15 โครนก็เท่ากับว่า 75 บาทบ้านเฮาพุ้นเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เป็นนักสะสมเนาะ เป็นนักสะสม เพิ่นเห็นเพิ่นก็ซื้อ แพงเท่าใดเพิ่นก็ซื้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาสะสมว่า ตัวนี้เขามีหรือยัง ตัวนี้มีหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็ซื้อ ถ้าเกิดว่าบ่ทันได้มี เพิ่นก็ซื้อ ถ้าเกิดว่ามีแล้วเพิ่นก็บ่ซื้อจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ข้อยเห็นแล้วข้อยก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนี่ย เป็นของเล่นลูกผัวข้อยเด้อ ของเล่นสามี แล้วก็ถ่ายทอดมาถึงลูกจ้ะพี่น้อง ของลูกของผัว นี่จ้ะ อันเดียวกันแบบเดียวกันพี่น้อง อันเดียวกันแบบเดียวกันเลย เดี๋ยวไปถึงบ้านข้อยสิถ่ายให้เจ้าเบิ่ง แม่งข้อยเกือบเอาทิ้งพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิมีค่า นี่ล่ะจ้ะ นี่เบิ่งแหน่ เป็นพวกทหารจีนแดงนะพี่น้อง เขาออกรบออกอีหยังซี้นะ เนี่ยเสื้อใน มีแต่เสื้อในใหม่ๆ ตัวนี้ ของใหม่เลยนะคะ แต่ว่าไซส์ฝรั่งพี่น้องเขาใส่บ่ได้ดอก มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เบิ่งแหน่ งามอยู่ของใหม่พี่น้อง แต่ว่าเป็นของเพิ่นสิเอามาขายเป็นของมือสองจ้ะพี่น้อง ใหม่ คันอยู่ในตลาดมือสอง มันก็ของมือสองนะจ้ะ มันสิใหม่บ่ได้จ้ะพี่น้อง ถึงสิบ่เคยใส่ บ่เคยแกะกล่องกะอย่าจ้ะ ของเพิ่นหลายหลาย โอ้ย มาเจอถ้วยก๋วยเตี๋ยวไทยนี่จ้ะพี่น้อง ใบละ 25 โครน ประมาณ 150 บาทนะคะ แม่นบ่ 125 พี่น้อง 125 บาท เบ้อ เนี่ย พวกหมู่นี้แพงคักขนาดเด้อพี่น้อง เนี่ยขนาดของมือสองนะคะ อันนี้ก็ของประดงประดับหมู่บ้าน ในบ้านเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นรูปกวางแม่นบ่พี่น้อง ข้อยเอิ้นถูกบ่ รูปนกรูปอีหยังเพิ่นน่ะ อันนี้มันเป็นของที่ว่าคนเดนมาร์กเขานิยมเด้อพี่น้อง ประดับบ้านนี่ อันนี้ของประดับบ้านของอัน มีชื่อของในประเทศเดนมาร์กนะจ๊ะพี่น้อง ข้อยก็เอิ้นบ่เป็นเนาะ นี่อันนี้คือกัน ของพวกนี้เพิ่นสิมาจากอีกเมืองเมืองหนึ่งที่ว่าอยู่ติดกับทะเลจ้ะพี่น้อง พวกถ้วยพวกอิหยังเพิ่นจั่งซี้ ของใช้ไม้สอยเพิ่นสิมีพวกรูป พวกอาหารทะเลจั่งซี้นะ เพราะว่าแถบนั้นเขาอยู่ติดกับทะเล แล้วก็อาหารทะเลหลายจ้ะพี่น้อง สุดประเทศเดนมาร์กนะ สุด นี่จ้ะ พี่น้องจะเบิ่งหมาตัวนี้ หมาตัวนี้ตัวละ <laughs> 300 300 กับ 1,500 จ้ะพี่น้อง 1,500 บาทบ้านเรานะคะ เนี่ย หมาตัวนี้ เอ้ย เนี่ยขนาดหมาแบบนี้ก็ยังแพง ถ้าโตเป็นๆ นะพี่น้อง ขี้ได้เยี่ยวได้ ย่างได้ โตเป็นหมื่นพี่น้อง <laughs> หมา นี่ก็เครื่องประดับ เครื่องประดับข้อยก็หลายหลายพี่น้อง ของย่า สมบัติย่า สิเอาไป สิทิ้งก็เสียดาย สิเอาไปขายก็บ่พอสิได้ บ่มีผู้ใดเฝ้าร้านให้พี่น้อง นี่จ้ะ ของเล่นเด็กน้อย มาย่างเบิ่งว่า มีอีหยังอัน พอได้ฝากลูกฝากหลานแหน่ บางสิ่งบางอย่างเพิ่นก็บ่ทันได้แกะกล่องเด้อพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างเพิ่นบ่ทันได้แกะกล่องนะ เบิ่งตุ๊กตา ของเก่าของแก่ของประเทศเดนมาร์กพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาของอีเลโก้นะคะ 105 โครนพี่น้อง บ่ทันได้แกะกล่อง ยังใหม่อยู่จ้ะ 105 โครนก็เป็น โอ้ 400-500 บ้านเฮา นี่ล่ะ เกือบสิบ่ทันรถเมล์พี่น้อง แล่นหัวทิ่มหัวตำ เกือบสิบ่ทันรถเมล์ ออกมา ออกมาคราวเดียว โชคดี โชคดีแต่ว่าอันรถเมล์มันติดไฟแดง คันรถเมล์บ่ติดไฟแดงก็ตกรถอีกมื้อนี้พี่น้องคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้ะ นั่งรถเมล์กลับบ้านหลังเลิกงานจ้ะพี่น้องจ้ะ รถเมล์เพิ่นก็มีความอุ่นอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็นั่งรถเมล์กลับบ้านนำกันพี่น้อง เจอกันค่ะ บ๊ายบาย